อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดหมู่กะเลสมาร บ่มีหมุนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจัง สุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจำจริง กำจัดน้ำใจยำสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปั สสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประชีพชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และกล่าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางกะไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินอุจพอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสา ติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุธรรมที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เดินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดวิบูลย์พูนผล สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่กัสดา พกทรงคุณานุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมวิเรศนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาธินิมมิตสาวุทันตัง ชีเมขลังอุชิตโคราชเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์บรมพุทธวิสุนทศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขึ้นมาสหันสภหุภาหุวิชาวิชินทัง ขีคีริเมขรปะทัง คาชะเหียมกะหึงหาน แสงเสสราวุธปดิษฐ์ กาลคิดยานอนลาน รุมพลพาหุนพายุหบาลพระสมุนทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหุนพายุหมา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพลสุวิมลละไพบูลย์ ทานาธิธรรมวิธิกูล ชนะน้องมโนตาม ด้ว ยเดชะสันตวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชยสินที่ทุ่งวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพาน อาริเม มุนินทร
ห้า